สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับจินนี่ในช่องฟิตจังแม่อีกครั้ง วันนี้จะขอเอาใจสาวๆ ที่ต้องการจะปั้นหน้าท้องสวยๆ มีร่อง สิบเอ็ด ชัดๆ ซิคแพค ชัดๆ แล้วก็จะมีหน้าท้องล่างที่แบนราบนะคะ ขอให้ทำตามไปด้วยการท่าละ สี่สิบห้า วินาที พักแค่ สิบห้า วินาทีเท่านั้นค่ะ ท่าแรกนะคะ ยกขาขึ้นตั้งฉาก กดคางชิดอกเอาไว้หลังติดพื้นนะคะ ไม่งั้นเราจะเมื่อยคอมากถ้าเราไม่กดคางเอาไว้ เกร็งหน้าท้อง นึกภาพว่าเรามีกระดาษ เอ สี่ อยู่บนท้องของเรา แล้วเราพับกระดาษจากบนลงล่างแบบช้าๆ เกร็งๆ เวลานอนลงก่อนขึ้นมาหายใจเข้าไว้ พอขึ้นมาเป่าลมหายใจออก ยาวๆ นอนหายใจเข้าขึ้นมาหายใจออก แบบนี้ทำแบบเกร็งต้านนะคะ เราจะโฟกัสที่หน้าท้องของเราได้เยอะมากๆเลย ใครไม่ไหววางขาลงได้นะคะ แต่ถ้าคุณยกขาแบบนี้รับรองได้เลยว่าหลังเล่นเสร็จคือแผกมาชัดแน่ๆค่ะ เก่งมากค่ะทุกคน พัก สิบห้า วินาทีระหว่างนี้นะคะ ขอทวนนิดนึงว่าถ้านอนหลังเราจะไม่แอ่นนะคะ ถ้าหลังแอ่นเราสอดมือเข้าไปได้แบบนี้คือทำไปเรื่อยๆเราจะปวดหลัง ให้ม้วนสะโพกเข้าไว้นะคะ หลังต้องติดพื้นค่ะ ท่าต่อมาค่ะ bicycle crunch ท่านี้นะคะ นึกภาพว่าเรามีกากบาทอยู่บนท้อง เราจะต้องเอี้ยวแตะสลับเอาข้อศอกไปแตะสลับกับเข่าอีกฝั่งนะคะ เราไม่ต้องเร่งทำก็ได้นะคะ ขอให้ทำให้โฟกัสที่ท้อง ขากับแขนเป็นแค่ตัวประคองเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าต้องการที่จะ cardio ให้หัวใจเต้นแบบแข็งแรงมากขึ้นเพิ่ม สามารถทำให้เร็วขึ้นได้ในระหว่างนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ ทุกท่าที่ยกคอขึ้นแบบนี้เนี่ย เราจำเป็นจะต้องกดคางเอาไว้เสมอ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าชินอินนะคะ มันทำให้เราไม่มีอาการปวดคอหลังเล่นแน่นอนค่ะ และอย่าลืมโฟกัสที่การบิดตัวเยอะๆ เกร็งหน้าท้องหายใจปกติอย่ากลั้นหายใจนะคะ ท่านี้ถ้าทำถูกต้องรับรองว่าร่อง สิบเอ็ด สุดปังแน่นอนค่ะ ท่าเล่นแกนกลางลำตัวท่านี้เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆนะคะ ใครที่มีปัญหาบาดเจ็บที่ข้อมือ หัวเข่า ข้อเท้าอะไรเนี่ย ท่านี้คือเหมาะสุดๆไปเลย คุณนอนลงบนพื้นหลังติดพื้นแบบนี้นะคะ แล้วเกร็งหน้าท้องเอาไว้ สำหรับคนน้ำหนักตัวเยอะก็ทำได้เช่นกัน ทำสม่ำเสมอนะคะ อาจจะสมมติถ้าเล่นท่านี้แยกเนี่ยก็ประมาณ สิบห้า ครั้ง สาม เซตได้เลย เล่นทุกวัน ได้หน้าท้องแข็งแรงแน่นอนค่ะอันนี้นะคะเน้นการเหยียดยืด แขนกับขาสลับกันแบบนี้ ใช้แค่หน้าท้องเป็นตัวดึง แขนขาเป็นการประคองเอาไว้เท่านั้นนะคะ ทำช้าๆอย่าใช้แรงเหวี่ยง แล้วก็พยายามกลับมาเซตท่าให้ได้แบบนี้ ขาตั้งฉาก แขนเหยียดตรงชี้ฟ้าแบบนี้นะคะ ทำแบบโฟกัส รับรองได้ว่าหน้าท้องของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ท่านี้เราจะรับบทเป็นปลาดาวค่ะ ก็คือกางแขนขาแบบนี้ และพยายามแตะสลับด้วยการเกร็งหน้าท้องพับขึ้นมาไขว้เป็นกากบาท เราจะไม่ใช้แรงเหวี่ยงยกแขนหรือขานะคะ เพราะว่าแบบนั้นเนี่ยเราแทบจะไม่ได้อะไรที่หน้าท้องเลย แถมยังอาจจะบาดเจ็บที่หลังได้ เพราะว่ามันคือการกระชากขึ้นมาแตะนะคะ ให้เรานึกไว้เสมอว่าเราเล่นอะไรอยู่ เราออกกำลังกายส่วนไหนอยู่ จิตใจเราต้องโฟกัสที่ตรงนั้นนะคะพับหน้าท้องขึ้นมา มันเหมือนแค่กระดาษ เอ สี่ แผ่นเดียวที่อยู่บนหน้าท้องเราแค่นั้นเองค่ะ พับมันไขว้หากันจากมุมนึงไปอีกมุมนึงนะคะ พยายามแตะแล้วอาจจะค้างนิดนึงแล้วค่อยๆลง เวลาออกแรงต้านแรงโน้มถ่วงทุกครั้งลุกขึ้นมาหายใจออกเป่าปากได้ค่ะ มาแล้วกับการเล่นหน้าท้องให้ได้ร่อง สิบเอ็ด ลึกๆนะคะ ท่านี้ให้ทุกคนเกร็งท้องเอาไว้กดค้างเหมือนเดิม เราจะยกแค่ส่วนหลังที่เป็นสะบักเท่านั้นนะคะ หลังติดพื้นเอาไว้นะคะ ส่วนล่างเนี่ย แล้วเราก็แตะสลับซ้ายขวา เรียกได้ว่าเหมือนเราสไลด์ตัวเป็นรูปพัดนะคะ ไปซ้ายทีขวาทีโดยที่เราจะไม่เงยคอขึ้นเด็ดขาดเกร็งที่หน้าท้องเอาไว้พยายามเอื้อมไปแตะให้ได้ถึงข้อเท้านะคะ แล้วก็อย่าวางหลังบนลงเด็ดขาดนะคะ ยกตัวช่วงบนเอาไว้แบบนั้น หายใจลึกๆปกติอย่ากลั้นหายใจค่ะ ท่านี้จะตั้งต้นเป็น full plank ก็คือให้หัวไหล่เราตรงกับข้อมือเสมอนะคะ หลังไม่แอ่นหรือไม่โก่งจนเกินไป ม้วนสะโพกหลังขนานกับพื้นเอาไว้ เกร็งหน้าท้องตลอดเวลานะคะ แล้วก็เอี้ยวไปแตะสลับที่ปลายเท้าฝั่งตรงกันข้าม ใครแตะถึงก็คือไปได้เลยนะคะ ได้แค่ไหนแค่นั้นหายใจปกติเข้าออกนะคะ ไม่กลั้นหายใจ แล้วก็ไม่ทำเร็วจนเกินไป เพราะว่าเราอาจจะบาดเจ็บที่ข้อมือได้นะคะ ทำแบบโฟกัสที่หน้าท้องเนี่ย ท่านี้ก็คือจะได้หน้าท้องทั้งแผ่นเลยค่ะ มาถึงท่า elbow plank ที่หลายๆคนคงจะเคยทำแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาบอกเทคนิคส่วนตัวที่เหมือนเล่นเราได้ผลเล่นได้นานขึ้น ก็คือสังเกตว่าหัวไหล่จะต้องตรงกับข้อศอกนะคะ เราจะไม่ไหล่ล้ำไม่งั้นมันเมื่อยเราก็เล่นได้ไม่นาน แล้วก็เมื่อยคอด้วยเนาะ แล้วก็สังเกตว่าถ้าเวลาหงายมือเนี่ยมันจะเล่นได้ดีขึ้น ทีนี้นะคะ เราจะไม่โก่งหลังแบบนี้ หรือว่าเล่นไปนานๆเพราะหน้าท้องไม่แข็งแรง เราจะเผลอแอนหลังแบบนี้ พยายามม้วนสะโพกดึงเขากลับมานะคะ ให้ลำตัวของเราทั้งคอทั้งหลังทั้งก้นเนี่ยขนานกัน หายใจเข้าออกปกตินะคะ ลึกๆยาวๆ มันจะอยู่ได้นานขึ้น นึกภาพว่าเราเล่นท้อง เราต้องเกร็งที่ท้องให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เวลาเล่นแล้วหงายมือลองดู แล้วมาบอกจินนี่ด้วยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ถึงตรงนี้ครึ่งทางแล้วนะคะ มันจะเริ่มเมื่อยเป็นปกตินะคะ ระหว่างพัก สิบห้า วิก็ยืดเส้นยืดสายไปได้นะคะ แล้วก็พักจิบน้ำได้ด้วยค่ะ สำหรับท่าต่อมานะคะ ก็จะกลับมาเป็น elbow plank เหมือนเดิม แต่ว่าเราจะทำแบบ twist ก็คือ อันนี้จะได้หน้าท้องด้านข้างด้วยนะคะ สังเกตที่กล้ามท้องจินนี่นะคะ ว่ามันค่อนข้างทำงานหนักมากเลย ขอให้ทุกคนค่อยๆทำช้าๆมันยากมากค่ะท่านี้นะคะ ถ้าเผื่อว่าเรายังมีหน้าท้องที่ไม่แข็งแรงนะ ทำได้แค่ไหนแค่นั้น ใครไม่ไหวให้พักก่อน อย่าฝืนทำต่อนะคะ เพราะว่าถ้าเราเผลอหลังแอนหรือว่าเราไหลล้ำไปข้างหน้า หรือว่าเราไม่ได้เกร็งท้องมากพอเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเจ็บที่หลังได้นะคะ เพราะมันเกิดการบิดทวิสต์นั่นเองค่ะ ค่อยๆทำแบบสะโพก ถ้าใครแตะพื้นได้ก็แตะไปเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้หน้าท้องเกร็งดึงหน้าท้องกลับมาอีกฝั่งหนึ่งสลับกันไปแบบนี้ค่ะ ท่านี้จินนี่ขอตั้งชื่อให้เองนะคะ ว่าเป็นท่าแทงปลาไหลค่ะ ก็คือให้เรานอนลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ชันเข่าขึ้น ประกบมือสองข้างเหยียดตรงไปข้างหน้า แล้วก็แทงเข้าไประหว่างต้นขาของเรานะคะ โดยที่เราใช้หน้าท้องดึงตัวเองขึ้น กดค้างเอาไว้เสมอ แล้วก็เวลาขึ้นมาแทงเนี่ยพยายามยกสะบักหลังให้พ้นพื้นเลย ค่อยๆทำไปนะคะ ท่านี้ทำไปเรื่อยๆ แล้วมันจะรู้สึกยกตัวขึ้นไม่ไหวก็ไม่เป็นไรค่ะพยายามแบบดึงพลังทั้งหมดที่มีออกมานะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเป้าหมายของเราก็คือได้หน้าท้องสวยๆนะคะ ถ้าเราเล่นท้องต่อเนื่องขนาดนี้เนี่ยจบ สิบห้า นาที ท้องไม่ปังก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะ ท่าต่อมานะคะ เราจะเหมือนเราทำแพลงก์นั่นแหละ แต่ว่ากลับด้านหงายตัวขึ้นนะคะ โดยที่พยายามให้หัวไหล่ตรงกับข้อมือเช่นกันนะคะ สังเกตว่ากล้ามแขนมามากเลยนะคะ ท่านี้ คือเราจะได้เกร็งต้นแขนไปด้วย แล้วก็เกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะ พยายามยกตัวขึ้นให้พ้นพื้นเนาะ แล้วก็เหยียดขาขึ้นลงในลักษณะแบบนั้นนะคะ โดยที่หน้าท้องของเรายังคงต้องเกร็งและพยายามยกตัวไว้เสมอ ถ้าเราเกร็งท้องเพิ่มเนี้ย เรามันจะช่วยทำให้เราทรงตัวอยู่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเรายกขาขึ้นข้างหนึ่งเนี่ย เท่ากับว่าเราจะเหลือแค่แขนสองข้าง แล้วก็ขาข้างเดียวบนพื้น ก็อาจจะมีการล้มเอียงไปได้นะคะ ทำแบบโฟกัสไม่ใช้แรงเหวี่ยง แล้วก็ไม่ทิ้งน้ำหนักลงที่ข้อมือเยอะจนเกินไปนะคะ เกร็งท้องเยอะๆเลยค่ะท่านี้ มาถึงหนึ่งในท่าโปรดของจินนี่นะคะ ก็คือ elbow side plank ท่านี้อย่าลืมเช่นเดิม หัวไหล่จะต้องตรงกับข้อศอกนะคะ ไม่งั้นจะปวดไหล่ได้เนาะ เกร็งหน้าท้องเยอะๆนะคะ แล้วก็นึกภาพว่ามีคนเอาเชือกมารัดท้องเราเอาไว้ รอบตัวแบบนี้แล้วดึงขึ้นไปแขวนบนเพดาน ยกเอวของเราให้ห่างพื้นที่สุด ยกสะโพกให้ห่างพื้นที่สุดเข้าไว้ โดยที่เราจะไม่หงายหลังไปข้างหลัง หรือว่าจะไม่คว่ำลงมาข้างหน้านะคะ ถ้าเราเกร็งท้องอยู่ และไอ้ข้อศอกที่วางบนพื้น แล้วก็มือที่เหยียดขึ้นไปแบบนั้นนั่นแหละจะช่วยทรงตัวให้เราได้นะคะ บางคนอาจจะเอามือข้างข้างบนเนี่ยมาเท้าเอวไว้ก็ได้เช่นกันค่ะ ถ้ามันจะลงมาพยายามยกขึ้นนะคะ เกร็งท้องและดันตัวขึ้น เชือกที่กำลังพันรอบตัวเรากำลังทำงานดึงเราขึ้นไปแขวนบนเพดานอยู่ค่ะพักได้ค่ะทุกคนเก่งมากเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะสลับมาทำอีกข้างหนึ่งค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนมีคนเอาเชือกมาผูกรอบเอวของเราเอาไว้ แล้วก็ดึงขึ้นไปแขวนบนเพดานนะคะ สิ่งนั้นก็คือกล้ามท้องของเรานั่นเองค่ะ ถ้าเผื่อว่าใครยังไม่สามารถทำได้หรือพักเหนื่อยอยู่นะคะ ให้ทุกคนซูมไปที่หน้าท้องนี่ตอนนี้เลยค่ะ ปกติก่อนเล่นเนี่ยก็คือยังมีพุงอยู่นะคะ เพราะว่าทานเยอะจริงๆคืนก่อนแล้วก็ทานเค็มด้วยนะคะ แต่ตอนนี้คือเห็นไหมคะ พอเราเกร็งแล้วหน้าท้องมันสวยมากเลยนะ แล้วก็เมื่อกี้ที่จินนี่ชี้ไปข้างหน้าหมายความว่าให้มองตรงไปข้างหน้านะคะ เพื่อที่ว่าจะให้เรามีจุดมองโฟกัส ถ้าเราลองแบบมองเล่นไปที่อื่นเรื่อยๆนะคะ เราก็จะล้ม แต่พอเรามองโฟกัสไปข้างหน้าแค่จุดเดียวนะ มันจะทำให้เราทรงตัวได้มากขึ้นและนานขึ้นค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาการแยกซ้ายขวาเหมือนจินนี่นะคะ ท่านี้ก็ต้องใช้เวลาฝึกประมาณนึงเหมือนกันค่ะ เพราะว่างงไปหมดนะคะ เริ่มแรกให้เราตั้งเป็น all four ก่อน จากนั้นใช้หน้าท้องทำงานนะคะ ในการเหยียดยืดและหดเข้ามา โดยที่สังเกตนะคะว่าเราจะไม่ได้ใช้แรงเหวี่ยง ไม่ได้เล่นเร็วเกินไปนะคะ เหยียดแขนขาให้สุดนะคะ ยังคงเป็นเส้นตรงอยู่กับลำตัวนะ ไม่แอ่นหลัง ไม่กระชากหลัง หลายๆครั้งที่บางคนเล่นเราก็อยากจะเล่นให้มันเร็วนะคะ ก็คือเผลอกระชากหลังและแอ่นไม่พอนะคะ ก็คือยกแขนขาสูงไปอีก ท่านี้ไม่จำเป็นเลยค่ะ เรายกแค่ขนานกับพื้นก็พอนะคะ แล้วก็ถ้าเราเกร็งก้นเวลาเราเหยียดขาไปด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้เราได้ก้นด้วยนะคะ ส่วนหน้าท้องก็ยังคงยืดหดเหมือนเดิม ไม่หลังแอ่น มาถึงโค้งสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ทุกคนสุดยอดมากเลย จินนี่ก็เมื่อยไปทั้งตัวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราโฟกัสถูกจุดรับรองได้เลยว่าเล่นน้อยแต่เล่นหนักนะจ๊ะ ได้ผลแน่นอนค่ะ มาถึงท่านี้นะคะ Mountain Climber ถ้าเผื่อว่าใครยังเหลือพละกำลังก็คือวิ่งเต็มสปีดได้เลยนะคะ เพราะว่าท่านี้ถ้าเราสามารถวิ่งได้มันก็จะเบิร์นไขมันเพิ่มไปด้วย โดยที่เรายังคงต้องเกร็งหน้าท้องเอาไว้เสมอนะคะ แล้วก็สังเกตนะคะว่าบางคนจะเล่นร่อง สิบเอ็ด ข้างๆด้วยเนี่ย เขาก็จะเอาข้อศอกนะคะกับหัวเข่าข้างตรงข้ามกันเนี่ยมาแตะกันนะคะ คือเป็นการไขว้แต่ว่าถ้าเป็นวิ่งปกติแบบนี้ก็วิ่งตรงๆได้นะคะ โดยที่เพิ่มสปีดได้ตามแรงที่เรายังเหลืออยู่ เกร็งท้องไว้เสมอ แล้วก็ระวังข้อมือแล้วก็หัวไหล่ด้วยนะคะ ถ้าเมื่อสักครู่นี้ถ้าใครวิ่งเต็มแรงนะคะ พยายามดื่มน้ำตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะเข้าท่าสุดท้ายแล้วนะ เป็นท่าที่ค่อนข้างท้าทายพอสมควรเหมือนกันค่ะ ท่านี้ทำเหมือน full plank นะคะ แล้วก็เปิดหงายตัวขึ้น สังเกตหน้าท้องนะคะ แล้วก็หัวไหล่ของเราต้นแขนย้วยๆ หน้าท้องย้วยๆ มันกำลังจะหายไปนะคะ ถ้าเราออกกำลังกายสม่ำเสมอแบบนี้ไปด้วยกันกับจินนี่นะคะ ทุกคนทำได้ค่ะ แล้วดูนะคะว่าร่อง สิบเอ็ด เอ้ย ซิกแพค เอ้ย หัวไหล่ ต้นแขน อื้อหือ ดีไปหมดเลยนะคะ ท่านี้ขอให้ทุกคนทำช้าๆ โฟกัส แล้วเวลาหงายสังเกตถ้าเราเหวี่ยงตัวขึ้นรับรองว่าเราหงายหลังตุบไปแน่นอนเลยนะคะ การเกร็งหน้าท้องและการรู้จักเบรกอยู่ตรงแค่สุดแขนแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราเกร็งไปทั้งตัวได้กล้ามเนื้อถูกส่วนเลยค่ะ หายใจเข้าออกปกตินะคะ อย่ากลั้นหายใจเด็ดขาดค่ะ ทุกคนเสร็จแล้ว ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ จินนี่ก็ดีใจเหมือนกันนะคะ จบสักที สิบห้า นาทีนี้ ทุกคนเก่งมากเลยค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับช่องฟิตจังแม่ค่ะ